มาสร้างเพจ 5,000 ไลค์ภายใน 1 นาทีกันค่ะ ใครนะคะที่มีเพื่อนอยู่ในเฟซส่วนตัว 5,000 คนค่ะ คุณสามารถที่จะเปลี่ยน 5,000 คนนั้น กลายเป็นคนกดถูกใจเพจของคุณ 5,000 คนได้ทันทีภายในไม่ถึง 1 นาทีด้วยแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะจอยจะมาบอกทุกคนค่ะว่าเราจะสามารถเปลี่ยน Facebook ส่วนตัวของเราค่ะ ให้กลายเป็นเพจ Facebook ได้ยังไงนะคะ ซึ่งมันง่ายมากๆค่ะ และก่อนอื่นจะมาบอกก่อนว่า คนที่เหมาะที่จะเปลี่ยนจากเฟซส่วนตัวมาเป็นเพจนะคะ ก็คือแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของอยู่ในเฟซส่วนตัวตอนนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่เหมาะสมมากที่สุดเนอะที่จะเปลี่ยนมาเป็นเพจค่ะ เพราะว่า Facebook นะคะ เขาไม่ได้สนับสนุนเนอะให้เราขายของในเฟซส่วนตัวค่ะ มันผิดวัตถุประสงค์ของเขาค่ะ เฟซส่วนตัวหรือที่เราเรียกว่าโปรไฟล์นะคะ มันเป็นเฟซที่เขาเอาไว้ให้เราติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ กับญาติกับครอบครัวนะคะ แต่ถ้าหากคุณอยากจะทำธุรกิจ คุณอยากจะขายของ คุณควรที่จะมาทำในเพจค่ะ เพราะว่าเพจเนาะมันก็มีเครื่องมือต่างๆ มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เราสามารถทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นค่ะ ดังนั้นจะบอกเลยว่าถ้าใครยังขายของอยู่ในเฟซส่วนตัวนะคะ เปลี่ยนมาเป็นเพจกันเถอะค่ะ เพราะว่ามันทำได้ง่ายๆ และเฟซส่วนตัวคุณก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่คุณได้เพจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเพจ แบบที่เปิดปุ๊บมีคนติดตามเท่าจำนวนเพื่อนของคุณในเฟซส่วนตัวทันทีค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีแปลงโปรไฟล์เป็นเพจค่ะ พิมพ์เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ วิธีแปลงโปรไฟล์เป็นเพจค่ะ จากนั้นค่ะเขาจะมีขึ้นมาให้เราเลือกเลยค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เลือกตรงตำแหน่งที่บอกว่าให้แปลง Facebook เป็นโปรไฟล์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็แค่กดไปตามวิธีการเท่านั้นเองค่ะ กดปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ จบเลยค่ะ คุณจะได้เพจ Facebook มาเป็นของคุณแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เนาะถ้าหากเราทำในมือถือค่ะ เพื่อนจะยังไม่ได้มาเป็นคนกดถูกใจเราในทันทีนะคะ เราจะต้องไปตั้งค่าอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ในเพจของเรานั่นแหละค่ะ มันจะมีปุ่มให้เรากดเนาะในการที่จะเพิ่มเอารูปภาพหรือว่าเอาคลิปวิดีโอที่มันอยู่ใน Facebook ส่วนตัวของเราค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเพจ แล้วเราก็สามารถที่จะ เพิ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนของเราในเฟซส่วนตัวค่ะ เข้ามาเป็นคนกดถูกใจในเพจ หรือว่าถ้าหากเนอะเรามีคนกดติดตามค่ะ คนกดติดตามก็คือคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราเนอะแต่เขากดติดตามเราอยู่ค่ะ อย่างบางคนอย่างเงี้ยเพื่อนเต็ม 5,000 ค่ะ แต่มีคนกดติดตามอยู่ค่ะ คนกดติดตามเหล่านั้นนะคะ ก็ยังสามารถเข้ามาเป็นคนกดถูกใจในเพจเราด้วยค่ะ โดยที่เรานะคะกดเข้าไปตรงปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มที่ตั้งค่านะคะ ที่ให้เราเข้าไปเพิ่มรูปภาพนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ดำเนินการตามวิธีการได้เลยค่ะ ก็คือกดเพิ่มเพื่อนจากเฟซนะคะ เข้ามาในเพจค่ะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มรูปหรือวิดีโอที่อยู่ในเฟซของเราเข้ามาในเพจนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เนอะคุณก็สามารถมีเพจเป็นของตัวเองได้แล้วค่ะ แต่มีอยู่ข้อนึงค่ะ ที่จอยจะบอกไว้ก่อนเนาะก็คือว่าก่อนที่เราอะค่ะจะทำเป็นเพจเนาะเราควรที่จะเปลี่ยนชื่อเฟซส่วนตัวของเราก่อน สมมุติเราอยากให้เพจเราชื่ออะไรค่ะ เราจะต้องตั้งชื่อเฟซส่วนตัวของเราให้เป็นแบบนั้นก่อนเนอะเพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเป็นเพจปุ๊บชื่อมันจะเป็นชื่อเดียวกับเฟซส่วนตัวเราเลยค่ะ ชื่อจะเป็นชื่อเดียวกันเนอะแล้วก็มันจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องไปเปลี่ยนเฟซส่วนตัวเราก่อนนะ ถ้าเราอยากได้ชื่อไหนนะคะ จากนั้นเพจเราก็จะเป็นชื่อเดียวกันค่ะ และหลังจากนี้นะคะพอเรามีเพจแล้วทุกอย่างค่ะ สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้แบบปกติแบบเหมือนเพจทั่วไปเลย อยากจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อยากจะเปลี่ยนรูปหน้าปกนะคะ ก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยทุกอย่างที่เข้ามาในเพจนะ จะเป็นเหมือนในโปรไฟล์เราทุกอย่างค่ะ แต่เราก็สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนได้ค่ะ โอเค เห็นไหมคะ ง่าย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 มากๆเลย ในการที่เรานะคะ จะแปลงจาก Facebook ส่วนตัวค่ะ กลายมาเป็นเพจค่ะ ตอนนี้เนาะถ้าใครนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของในเฟซส่วนตัวนะจอยก็แนะนำเลยนะคะว่าควรที่จะมาเปิดเพจค่ะ และเปิดแบบนี้เลยค่ะ คุณไม่ต้องเสียดายเพื่อนเนอะเพราะจอยรู้เลยว่าหลายๆคนค่ะ ที่ไม่ยอมเปิดเพจค่ะ เพราะเสียดายเพื่อนค่ะแหมสะสมเพื่อนในเฟซส่วนตัวมาตั้ง 5,000 คนแล้ว ไปเปิดเพจใหม่เนี่ยจะต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ หาคนกดถูกใจใหม่ โอ้โห ไม่ไหวนะกว่าจะขายของได้นี่มันเหนื่อยเลย ดังนั้นวิธีการนี้นะคะ คุณไม่ต้องเสียดายเพื่อนในเฟซส่วนตัวอีกต่อไปค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้จะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าใครมีเพื่อนที่ขายของอยู่ในเฟซส่วนตัวนะคะ ก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้เขาดูด้วยนะคะ จะได้มีเพจกันทุกคนค่ะ ไม่ต้องขายของในเฟซส่วนตัวแล้วเนอะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมีคอมเมนต์อะไรอยากจะพูดคุยกับจอยหรืออยากจะให้จอยสอนเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ